สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จังหวัดสระบุรีนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคกลางค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นที่ตั้งของโรงงานขนาดใหญ่จำนวนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตปูนซีเมนต์และก็โรงงานผลิตหินอ่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และก็ยังเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดพระพุทธบาทสระบุรี หรือว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสระบุรีแล้ว ก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธจากทั่วโลกอีกด้วยค่ะ ในทุกๆ ปีก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อกราบนมัสการพระพุทธบาท เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตของพวกเขาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ และนี่คือบันไดนาคนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ และเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธบาทข้างบนกันค่ะ และนี่คือรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์ค้นพบในสมัยของพระเจ้าทรงธรรม และพระองค์ก็ได้มีพระราชดำริให้มีการสร้างพระมณฑปนะคะ ครอบรอยพระพุทธบาทไว้ เพื่อให้ชนรุ่นหลังสามารถเข้ามากราบสักการะบูชาค่ะ ท่านผู้ชมคะที่กลางเมืองสระบุรี มีห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ที่อยู่เคียงคู่ชาวเมืองสระบุรีเป็นเวลานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับกรรมการบริหารห้างทวีกิจกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่บัว
สวัสดีค่ะโอ้น้องสุมาถึงนานหรือยังคะ
นานได้สักครู่หนึ่งแล้วค่ะค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวจะพาชมห้างก่อนนะคะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์นะคะคือจะมีทั้งหมด
ค่ะ
4 ชั้น ชั้นล่างเนี่ย
ชั้นล่าง
น้องสุลองดูก็คือว่าจะเป็นส่วนของสินค้า depart นะคะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นกลุ่มสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็ มีตรงนี้คือแผนก menswear นะคะ จะมี
แผนกของผู้ชาย
พวกกีฬาโรสแอโร่นะคะฮัสซาแล้วก็ด้านนั้นนะคะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
แผนกยีน
ค่ะ
แล้วก็มีบูติกสตรีนะคะอยู่ฝั่งนั้น
ค่ะ
ทีนี้มาด้านนี้เนี่ยเราก็จะมีพวก สินค้าที่เป็นร้านค้าเช่านะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ในส่วนของชั้นหนึ่งเราจะมีร้านเช่าค่อนข้างหลากหลาย จะมีทั้งพวกที่เป็นแบรนด์อิมเมจ
ค่ะ
ก็คือ KFC ที่อยู่ด้านหน้า
ค่ะ
วัตสันนะคะ Power Buy เครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ แล้วก็มี To Move Shop ค่ะ
ค่ะ
Power Buy ก็จะเป็นไซส์500 ตารางเมตร
อ๋อ
ก็คือเต็มรูปแบบนะคะเดี๋ยวเรา
ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะคะแล้วเดี๋ยวเรา
ก็คือครบวงจรทุกอย่างเลยของเครื่องไฟฟ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาถึงตรงด้านหลังเนี่ยประมาณ 2,000 ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแผนกซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
ซึ่งเป็นสินค้า grocery นะคะ พวกของอุปโภคบริโภคค่ะ ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็ เป็น ส่วนที่ทางห้างทำเองแล้วก็พื้นที่ประมาณ
ค่ะ
2,000 ตารางเมตรนะคะ
ใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะขายพวกของ เรียกว่าอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็จะมีแผนก
ค่ะ
Beauty Zone อยู่ด้านนี้นะคะ
ค่ะ ได้ยินมาว่าห้างทวีกิจเนี่ยมีจุดเด่นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใช่ไหมคะพี่บัวคืออะไรคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือจากการที่เราได้ดู DMC นะคะแล้วก็ตั้งแต่2ปีก่อนที่หลวงพ่อท่านนำเรื่อง โทษ การดื่มสุรารวมทั้งคนผลิตรวมทั้งคนขายพอเราได้รู้โทษภัยว่าคนขายก็มีเศษตรงนี้อย่างมากนะคะเราก็ไม่อยากที่จะต้องมายุ่งเกี่ยวกับตรงนี้ก็เลยตัดสินใจเลิกขายทุกสาขา
โทษ ค่ะ อ๋อ
ทั้ง 70 สาขารวมทั้งเครือบุรีรัมย์ด้วยก็จะเป็นห้างเดียวที่ไม่ขายเหล้าเบียร์บุหรี่
ค่ะ แล้วเห็นว่าขึ้นป้ายขนาดใหญ่เลย
นะคะ อ๋อใช่ค่ะ
เออ
ในช่วงแรกๆที่เราเลิกขายเราก็ต้องมีการเหมือนสื่อให้กับลูกค้าได้ทราบว่าตรงนี้เนี่ยคือเราไม่ขายเพราะเราห่วงใยคุณและทุกคนในครอบครัว
เดี๋ยว ค่ะ
ร้านค้ารายย่อยนะคะของห้าง
ค่ะ
ก็มีที่ติดสัญญาณ DMC ด้วยนะคะอย่างเช่นร้านทอง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า
นะคะร้านนี้ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะนี่คุณแม่ดาวบุญเรืองนะคะขายดีไหมคะ ขายดีนะคะ
ดู DMC ทุกวันเลยเหรอคะ
และ ค่ะ
ค่ะ
ก็เราต่อสัญญาณมาจากจานดาวเทียมของห้างอะค่ะมันสามารถต่อสัญญาณเพิ่มได้
อ๋อ
ค่ะก็เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปชมชั้นบนนะคะ สำหรับชั้น 2 ของห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์นะคะเราก็จัดเป็นส่วนของพื้นที่
ค่ะ
IT Zone นะคะซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์จะเป็นร้านค้ารายย่อยที่มาเปิดธุรกิจ บางคนก็โตมาพร้อมๆกับห้างนะคะ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยประมาณ 80 ร้านค้า
โอ้เยอะทีเดียวนะ
แล้วก็มีแบรนด์ แบรนด์เนมก็จะเป็น iMobile เป็น M Shop นะคะที่เข้ามาร่วมตรงนี้
อืมค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู
นะคะ เดี๋ยวเราเดินชมกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปชมชั้น 3 กันต่อนะคะตรงนี้เป็นส่วนชั้น
ค่ะ
2ค่ะ
อืมค่ะ ไป
ก็ในส่วนชั้น 3 นะคะเดี๋ยวอยากจะ
ค่ะ
ให้น้องสุแวะทานกาแฟสระบุรีหน่อย
ได้ค่ะและในชั้นนี้นี่แบ่งเป็นโซนอะไรบ้างคะพี่หัวเห็นตรงนั้นเนี่ยคนเยอะมากเลยนะคะ
นะคะ อ๋อค่ะ ค่ะก็ชั้น 3 ของเรานะคะก็จะเป็นกลุ่มของ Food Center นะคะศูนย์อาหารที่รวมเอาร้านอาหารที่มีชื่อนะคะที่นั่งประมาณ 200 ถึง 300 ที่นั่งนะคะ
ตอนนี้น่าจะเต็มเกือบหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของเรียกว่าศูนย์รวมสปาครบวงจรของจังหวัดสระบุรีก็จะมี
ค่ะ อ๋อจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ใช่แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ
แล้ว ค่ะ
ถูกดี Factory Outlet
อ๋อค่ะ
เราก็นำพวกสินค้าจากโรงงานพวกเครื่องไฟฟ้า แล้วก็พวกพลาสติกเครื่องครัว
ค่ะ
กลุ่มของ สินค้าที่ราคาถูกอาจจะเป็นสินค้าจากเมืองจีนบางส่วนนะคะที่นำมาจำหน่ายให้กับชาวสระบุรี
ก็คือจะเน้นที่ราคาเป็นหลักใช่ไหมคะร้าน
ใช่ค่ะ ถูกดีก็คือสินค้าราคาถูกแล้วก็คุณภาพดี
ค่ะ อืม
ก็ชั้น 4 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของร้านค้าเช่าทั้งหมดเลยเต็มพื้นที่นะคะประมาณ100กว่าร้านค้า
ร้อยกว่าร้านค้าทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีโรงภาพยนตร์นะคะ2โรงระดับมาตรฐานประมาณ300ที่นั่ง ค่ะ
และในส่วนของออฟฟิศล่ะคะ
ค่ะอ๋อออฟฟิศก็จะอยู่ชั้น 3 นี่แหละค่ะ
อา
จะอยู่ด้านหลังพื้นที่ขายแต่ก็จะมีห้องปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ค่ะ ซึ่งใช้หลักธรรมะในการบริหารงาน และยึดมั่นในนโยบายที่ว่าทวีกิจไม่ขายเหล้าเบียร์บุหรี่ เพราะเราห่วงใยคุณและทุกคนในครอบครัวค่ะ
เขาเป็นผู้รู้มีมหากรุณา และงามกว่าผู้ใดในจักรวาล
บนเส้นทางชีวิตที่ยาวไกล ความสุขคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา พบกับหลากหลายเรื่องราวของชีวิตที่มีความสุขได้ในรายการ เดินไปสู่ความสุข ทุกวันพุธเวลา 11:15 น.วันเสาร์เวลา 15:30 น.และวันอาทิตย์เวลา 21 น.
ห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์จังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงทวีกิจทุกๆสาขาในภาคกลางแล้วก็ภาคอีสาน ทั้งหมดรวมแล้ว 70 สาขาเราประกาศเลิกขายเหล้าเบียร์บุหรี่นะคะด้วยความห่วงใยที่เรามีให้กับลูกค้าของเราทุกคนด้วยสโลแกนที่ว่าเพราะเราห่วงใยคุณและทุกคนในครอบครัวค่ะ ที่จริงแล้วนะคะตัวหลีเองก็เข้าวัดมาตั้งแต่สมัยที่เป็นนิสิตอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาโดยที่รู้จักวัดจากชมรมพุทธศาสตร์นะคะ ก็มาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอวันเสาร์ก็มานั่งสมาธิวันอาทิตย์ก็ช่วยงานเป็นเหรัญญิกนะคะรับบริจาคจากสาธุชนที่มาทำบุญที่วัดกัน ในช่วงนั้นจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสรับบุญหลายๆอย่างแต่สมัยที่เราเป็นนักศึกษาเราก็ส่วนใหญ่จะอาศัย กำลังกายนะคะในการที่จะมาเอาบุญกับพระศาสนา ในช่วงนั้นจริงๆแล้วที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะเพราะท่านไม่ทราบว่าเรามาแล้วเรามาทำอะไรกันบ้างนะคะแต่ก็เราก็สิ่งที่เราได้จากที่วัดจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนก็ค่อยๆเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วที่บ้านนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อยๆเห็นว่าตัวเราเองเนี่ยเรามาวัดแล้วเราเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเราก็ได้เอามาใช้จนถึงช่วงที่มาทำงาน ในการทำธุรกิจนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นตลอดเวลาเมื่อปี 2540 ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ในช่วงนั้นธุรกิจของเราก็เจอมรสุมลูกใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกๆคนในบ้านนะคะ ประสบปัญหาความเครียดที่ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ยรวมทั้งการขยายงานที่เราขยายจนเกินตัวด้วยแล้วก็ประสบปัญหาที่ขอ ไฟแนนซ์แล้วตกลงกันด้วยวาจาแล้ว ปรากฏว่าโครงการของเราก็เริ่มไปแล้วแต่ไฟแนนซ์นั้นเขาปิดไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่กระทบถึงเงินหมุนเวียนในธุรกิจ ในช่วงนั้นที่ปรึกษาทางธุรกิจของเราเขาเห็นอาการแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าอาการหนักมาก มากจนถึงขนาดไหน ถึงขนาดที่เราจะต้องเหมือนกับว่าขายขายขายสินค้าเก็บเก็บเก็บเงินไว้แล้วก็หอบเงินหนีไปปิดกิจการ ถึงขนาดนั้นนะคะ ซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ย ในช่วงแรก ทุกคนในครอบครัวเราก็คิดไม่ออกนะคะว่าจะทำยังไงบ้าง สิ่งแรกที่คุณพ่อพูดกับเราซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องที่ ช่วยคุณพ่อได้มากๆแล้วก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของเราผ่านตรงนั้นมาได้ คุณพ่อบอกว่า ให้พาไปวัด นะคะและจากวันนั้นคุณพ่อก็รู้จักวิธีการทำสมาธิ แล้วคุณพ่อทำสมาธิอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ตีสี่ตื่นมาก็ทำสมาธิเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็มาสู้ต่อไปในธุรกิจท่านบอกว่าคำตอบที่ได้หลังจากการทำสมาธิเนี่ยเป็นคำตอบที่ท่านนำมาใช้ในการตัดสินใจแล้วก็ดำเนินธุรกิจในช่วงนั้น ซึ่งเป็นทางออกที่ถูกต้องนะคะแล้วก็บอกว่าโอ้โหบางวันเนี่ย เงินที่จะต้องไปตัดเช็คแทบจะต้องแบบเทกระเป๋าออกมาดูเลยว่ามีเหรียญกี่เหรียญมีแบงก์กี่ใบเพื่อเอาเข้าไปเข้าเช็คนะคะคือลำบากขนาดนั้นคุณพ่อบอกว่ายิ่งลำบากยิ่งต้องเพิ่มเวลาทำสมาธิมากขึ้นในระหว่างวันนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญแล้วคุณพ่อก็บอกทุกๆคนเลยว่าเนี่ยสมาธิทำให้พ้นจากวิกฤตตรงนั้นมาได้ค่ะ ค่ะก็ปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าเรามาทำธุรกิจแล้วเวลาเรามีน้อยลงแต่จริงๆแล้วเวลาของเราที่มีเนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชีวิตหลีเองนะคะแล้วก็ทุกคนในครอบครัวเราได้รับฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วตัวเราเองก็ประสบมาแล้วว่าบุญเป็นเบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรายังให้ความสำคัญกับเรื่องของบุญเป็นอันดับหนึ่งนะคะที่นอกเหนือไปจากเรื่องของงานเพราะฉะนั้นเป็นปกติเลยที่วันอาทิตย์จะต้องไปวัด ทุกวันอาทิตย์ก็จะมาปฏิบัติธรรมเหมือนมาชาร์จแบตที่วัดนะคะเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นอะไรที่จะทำให้เรามีพลังที่จะทำให้ความสำเร็จในธุรกิจความราบรื่นในธุรกิจแล้วก็อุปสรรคต่างๆมันก็จะคลายหายไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญสำหรับตัวหลีเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะแล้วนอกจากการไปวัดที่วัดพระธรรมกายของเราแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราในหน้าที่การงานของเราเราก็ยังได้มีโอกาสที่จะ ทำให้พระศาสนานะคะเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันโดยที่สิ่งที่อยู่ในใจและคำที่อยู่ในใจตลอดเวลาเลยนะคะก็คืออยากจะทำให้พุทธบุตรเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ให้เรา ท่องไว้ในใจอยู่เสมอนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในการทำงานของเราที่ควบคู่กันไปก็มีการร่วมกับคณะสงฆ์ ในครั้งนี้นะคะ ชมรมสระบุรีร่มเย็นซึ่งเวลาที่เราจัดกิจกรรมเราจะใช้ชื่อชมรมสระบุรีร่มเย็นนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้จัดกิจกรรมมาตลอดทั้งมหกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ทอดผ้าป่าไปช่วย266วัดใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อเดือนธันวาคมก็ทำไปนะคะได้ปัจจัยรวมแล้วจากคนที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแล้วก็เดือนเมษายนก็ได้จัดอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยคณะสงฆ์ก็มาร่วมแล้วคณะสงฆ์ถือว่าเป็นงานของคณะสงฆ์เลยของจังหวัดสระบุรีนะคะพุทธบริษัท4ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานะคะญาติโยมที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำบุญก็นำไปช่วยภาคใต้โดยผ่านไปทางวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่3เนี่ยจะจัดกันในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ในจังหวัดตื่นตัวกันอย่างยิ่งทั้งคณะพระภิกษุสามเณรนะคะแล้วก็ญาติโยมจะตื่นตัวทราบข่าวนี้กันอย่างทั่วถึงแล้วก็ตั้งใจส่งกำลังใจไปยัง พุทธบุตรที่อยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่ง มีพระที่ท่านทราบข่าวนี้แล้วเนี่ยท่านตั้งใจทำบุญ อย่างเต็มที่นะคะแล้วท่านก็บอกว่า แบ่งความสะดวกสบายที่เราพอมีอยู่ให้กับเพื่อนพุทธบุตรที่อยู่ในที่ลำบากอยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะเพื่อที่จะช่วยกันทำยังไงให้พระพุทธศาสนาอยู่คู่ประเทศไทยของเราตลอดไปโดยไม่หาย ไปแม้แต่ส่วนเดียวนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระแสความตื่นตัวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในพุทธบริษัท4แล้วก็ พุทธบุตรภาคใต้ที่ท่านได้ทราบข่าวท่านก็บอกว่าเป็นกำลังใจอย่างยิ่งและกำลังใจนี่แหละที่สำคัญที่จะทำให้ท่านยืนหยัดสู้จนถึงวันสุดท้ายที่ท่านจะอยู่ ยืนหยัดอยู่สู้เพื่อพระพุทธศาสนาของเราค่ะ การที่ครอบครัวของเรานะคะได้มีโอกาสทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามาวัดสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอนี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ครอบครัวของเรา มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ